Dude, stop, let me go.
โอเคฮะ ฟันครับผม
Dude, stop, let me go.
โอ้ ฮุบ
Bruh. Nope.
ชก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 โอ้ยโดนเขาฟันครับ โอเคเพื่อนเอาไปเลยอ้าวฉันก็โดนเหมือนกัน เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผม HighQuiet อีกเช่นเคย ก็วันนี้นะมีกับ Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนรูปแบบของรายการใหม่นะครับผมคือจากเดิมเนี่ยผมจะทำรายละเอียดของข้อมูลหุ่นด้วย แต่ทีนี้ว่ามันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปครับผมเลยคิดว่าจะตัดให้มันสั้นๆ ดูแบบเข้าใจง่ายๆนะผมก็คือตัดลงช่วงของ gameplay มาเลยแล้วกันครับผมอ่า รูปแบบของรายการเนี่ยของ Mobile Suit Gundam Battle Operation สอง นะครับผมก็จะเหลือแค่ช่วงเปิดรายการ gameplay แล้วก็เป็นช่วงปิดรายการนะครับผมโอเคครับขอให้เข้าใจตรงกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะคือผมจะไม่ให้เวลามันยืดเกินครับผมเพื่อที่จะให้คนดูแบบเออสนุกไปกับมันได้ได้แบบง่ายๆนะฮะไม่นานผมจะปรับรูปแบบของรายการให้มันสั้นลงครับผมจากเดิมสักประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอาจจะเหลือสักประมาณ สิบ นาทีก็ได้นะฮะโอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมไปลุยกันเลยครับผมโอเคพอดีว่าลืมอัด <laughs> พูดไปตั้งนานลืมอัดเฉย โอเคครับมาเรามาอยู่กับซาคูสี่กันเลยนะครับผมนี่ ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้ไปชกใครหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะ มาดูกันฮะผมว่าซาคูสี่ IP ของเราเนี่ย จะได้โชว์ประสิทธิภาพแล้วหรือว่าจะกลายเป็นกระสอบทรายนะฮะมาไปดูพร้อมกับผมเลยนะครับผม อ่าโอเคครับมาแล้วก็ไปเลยนะครับผมดูซิว่า อ่าสำหรับทีมเราถ้าที่ผมเห็นเมื่อกี้นะฮะก็จะมีหุ่นแดงก็คือผมมาซาคุสี่ IP แล้วก็หุ่นฟ้าสองครับผมรู้สึกมีมูลกันดั้มใช่ไหม แล้วก็ดีมันชื่ออะไรอีกตัวหนึ่งชื่อดีเจ ดีเจอะไรสักอย่างหนึ่งอะชื่ออ่านยากอะ <laughs> เออ แล้วก็เป็นไอเนี้ยเป็น เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์ สี่ เอฟ เอฟ ซาซาบิทั้งสองตัวเลยนะฮะหุ่นเหลืองเรา โอ้ย โอเคผมเห็นแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตอ้อมนะผม
No. No. No.
โอ๊ย ไม่ไรฮะ มาเพื่อน นี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ชก ฟันครับ เอาเพื่อนยิงฉันทำไมเรา
Bruh.
อ่ายังไงดี
What the hell?
อ๋อโดนหนักผมเนี่ยโดนหนัก ปุ๊บหลบ อ๋อเจ็บเออ โอ้โดนหนักเกิน ไอ้ตายเถอะครับไม่ไหวอะไม่ไหว ไปไปเก็บหนึ่งตัวแต่เพื่อนเราแตกไปสามแล้วอะโอ้โหหุ่นเหลือฝั่งนู้นมันมีสองตัวนะเท่าที่เห็นฮะ โอ้โหหุ่นแดงตัวเดียวพอเหรอวะ อ่ะเพื่อนเราแตกไปอีกหนึ่งครับผมตอนนี้โดนนำไปสองตัวแล้วนะฮะโอ้โห คือผมเกลียดไอ้ซาซาบิตัวใหม่อย่างหนึ่งครับคือเอฟเฟกต์มันมันลกหูลกตาเกินเนี่ยมันมองไม่เห็นนะเออ อ่ะเราเกิดนะฮะเดี๋ยวเพื่อจะไปล้วงหุ่นฝั่งข้ามนะฮะเดี๋ยวไป support เพื่อนด้วย อ้อมหลังครับอ้อมหลังอ้อมหลังฮะ
Nope. Nope.
ชกชกว่าว อ่าเขากิ้งหลบนะฮะ ไอดีเพื่อน ยิงครับ อ่าเขาหนีนะฮะ ไอดีพ่อหนุ่มซาซาบิไม่ใช่ไม่ใช่ซาซาบิซิซันจู โอ้ยเนี่ยโอ้ยเหลือสามเลยเหรอฝั่งนู้นน่ะ เฮ้ย
Nope.
เฮ้ยทำไมหมอนี่ไม่เห็นตลอดเลยวะ โอ้โห
Oh shit.
ลำบากผมวะเนี่ยคือถ้าผมต้องมานั่งไล่เก็บคือมันก็เหนื่อยนะฮะเนี่ย ฟันครับ ชกครับชกชก ถึงแม้ตัวผมไม่จะแข็งก็เถอะนะ
Dude, stop, let me go.
โอเคฮะ ฟันครับผม
Dude, stop, let me go.
โอ้ ฮุบ
Nope.
ชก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 โอ้ยโดนเคาน์เตอร์อีกเฮ้ย โอ้เพื่อน คืออ่ะสุ่มซื้อเวลาให้อยู่อ่ะ ฟันครับ ค่อยๆไปฮะค่อยๆเล่นไป โอ้โห หน้าที่ผมคือซื้อเวลาเลยฮะเพราะว่าหุ่นเหลือฝั่งนู้นไม่ค่อยค่าจะเยอะมากนะ เราก็ซื้อเวลาไปเรื่อยครับ ยิงฮะ
Nope.
โอ้ ยิงไม่ค่อยเข้า ฟันครับ เรียบร้อยฮะโอ้เจ็บเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะเจ็บเหมือนกัน อ่าลงไปในข้างล่างดีกว่านะครับผมโอเคครับฝั่งนู้นข้างล่างก็แตกแล้วเหมือนกัน ไงดีฮะตอนนี้โอ้โหหุ่นผมเลือดเหลืออยู่ <laughs> กระติดหนึ่ง เอายังไงดีเพื่อนคิดอะไร <laughs> คิดไม่ออกโอ้โหสภาพเลือดตอนนี้เดี๋ยวน้อยมากเลยฮะ เพราะว่าจะไปรู้หุ่นเหลืองฝั่งตรงข้ามนี่เป็นอะไรที่ยากมากเลยครับเพราะว่ามันอยู่ติดกันตลอดเลยอะอ่ะผมขออนุญาตซ่อมหุ่นหน่อยแล้วกันครับ ขออนุญาตซ่อมหุ่นแป๊บนึงนะฮะ สักเอ่อขอให้มีเลือดขึ้นมานิดนึง โอเคฮะประมาณนี้แล้วกันนะ ห้าพันก็ยังพอโอเคครับผมสามพันน่าจะน้อยไป โอ้เนี่ยมันอยู่ติดกันตลอดเลยอะลำบากอะเนี่ยรู้ยังไงก่อน อ่ะไปฮะ เอาเพื่อนเราแตกไปแล้ว ล็อกเป้าฮะ นี่ฮะเอาไปฮะเรามีฟันเนลให้ใช้อยู่เราก็ใช้นะฮะ ล็อกเป้าครับ ว้า ไม่ไหวอะเลือดเหลือน้อยไปอะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เอ่อโอ้โห ฝั่ง เอาแล้วฮะเพื่อนเราโดนลุมแล้วผมคุณเหลือฝั่งนู้นค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะฮะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีสามตัวใช่ไหมมี เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สี่ เอฟ เอฟ ซาซาบิสองตัวแล้วก็ไอเกียร่าโดก้าเฮฟวี่อาร์มไทอีกหนึ่งตัวโอ้คุณเหลือสามฝั่งนู้นน่ะลำบากนะเนี่ยผมอะ เพื่อนเอาไงดี โอ้เพื่อนถ้าเกิดผมไม่เกิดนี่เพื่อนโดนลุมไม่แน่
Let's do this.
ฟันครับเฮ้ยโดนอีกเหรอโอ้โห อ้าว เดี๋ยวนะตอนนี้ โอ้หุ่นเหลืองฝั่งนู้นมันเยอะมากเลยอ่ะ อ่ะปืนกลยิงแล้วกันนะ เรียบร้อยฮะ รีบไปช่วยเพื่อนครับ โอ้เจ็บอยู่ นิดหน่อย ฟันครับผม ชกฮะเรียบร้อย โอเคฮะแตกไปหนึ่ง ไอดีฟันครับ เนี่ย ร่วงครับผม ลมฮะ
Get over here!
ฟันครับเออ ฟันครับ โอเคเพื่อนเอาไปเลยอ้าวฉันก็โดนเหมือนกัน <laughs> โอเคสวยได้อยู่อะไรห้าสิบวิธีสุดท้ายยังไงดีเพื่อนห้าสิบวิธีสุดท้ายเราต้องทะลวงครับเพื่อที่ไม่ให้ศัตรูมันได้แต้มฮะ ยังไงดี เพื่อน ฟันครับ โอเคฮะถั่วเสียเวลาไปหนึ่งครับผมร่วมไปหนึ่ง ร่วมไปหนึ่งครับ เอาครับร่วมไปหนึ่ง ชกครับ อ๋ออ๋อเจ็บอยู่ ฟันครับเออ แตกไปหนึ่งครับเอ้ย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  รัวคีย์บอร์ดแล้วไม่ทันแล้วเออเออเออรัวคีย์บอร์ดรัวคีย์บอร์ดเออเออเจ็บ เออชกเอ้ยอ่ะชกมั่วแล้วตอนนี้มั่ว เออโอเคได้อยู่ ผมนี่โคตรแบบโคตรถ่วงเวลา โอ้ ฟันยับยับผมพูดเลยนี่เป็นไงนะพลังของ Zaku 4 IP ของเรา คือผมเนี่ยป่วนยับเลยนะฮะโอ้โหแต่เพื่อนเรานี่โอ้โหยิงไปเยอะเหมือนกันเนี่ย อ่ะก็สั่นใส่เขาหน่อยกันครับโอ้โหช่วงท้ายเกมนี่โอ้โหผมนี่ฟันมั่วเลยครับเพราะว่าคือผมคิดไว้อย่างหนึ่งคือผมไม่ให้ศัตรูมันสามารถยิงเพื่อนเราได้นั่นแหละผมพยายามจะชกให้มันล้มให้หมดไงเออเพื่อที่จะให้มันไม่แบบไม่สามารถทำ damage ได้อะเป็นการถ่วงเวลาอย่างหนึ่งนะฮะโอ้หุ่นเหลืองสามตัวผมเนี่ยหุ่นแดงเนี่ยลำบากโคตรโดนลมยิงยับยับยับ <laughs> อ่ะแต่ก็สนุกดีครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเอาละครับก็จบแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างฮะกับ Zaku สี่ของเราก็แน่นอนนะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับฝั่งตรงข้ามนะฮะคือ <laughs> ผมเนี่ยโดนยิงยับยับเลยโอ้โหฝั่งนู้นก็ค่อนข้างจะตึงมือเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วฝั่งนู้นก็หุ่นเหลืองสามตัวเลยนะฮะถ้าเกิดผมไม่ซื้อเวลาให้เพื่อนเนี่ยหุ่นฟ้าเราแตกแน่ๆเลยครับผมแต่ผมก็อาจจะไม่ได้เล่นหุ่นแดงเก่งขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เออแต่ถ้ามีใครมีคำแนะนำก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมว่าควรจะเล่นยังไงนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันฮะวันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับไปเลยครับสวัสดีครับ